ในปีที่แล้ว New Balance Fuelcell Rebel V สี่ เป็นที่นิยมสำหรับนักวิ่งมากมาย หลายคนชื่นชอบ หลายคนไม่ชอบ และเป็นรองเท้าที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด ถ้าหากใครจะหาซื้อรองเท้าที่มีความครบเครื่อง มีโฟมที่นุ่ม มีความเร็วและน้ำหนักเบา ต้องเลือกเลย Rebel V สี่ พอมาปีนี้ New Balance ได้ทำการปรับปรุง Rebel ในหลาย ๆ จุด เพื่อให้ตอบสนองความต้องการของนักวิ่ง ลองวิ่งครั้งแรกกับ New Balance Fuelcell Rebel V ห้า ต้องบอกกับทุกคนอย่างนี้นะครับรองเท้าคู่นี้ทาง New Balance Thailand เนี่ยได้ทำการจัดส่งมาให้เราได้ทำการลองใช้และทำการรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ว่าผมมีความรู้สึกไงกับรองเท้าคู่นี้บ้างเนี่ยและรองเท้าคู่นี้เนี่ยเหมาะกับการวิ่งแบบไหนประเภทใดบ้างนะติดตามชมได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะเริ่มต้นชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกด subscribe ช่องเราด้วยวิ่งไงอ้วน ทั้งช่องทางแฟนเพจ Facebook ช่องทาง YouTube ช่องทาง TikTok ใช้ชื่อเขาเดียวกันวิ่งไงอ้วน อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยครับ มาแล้ว นี่คือ New Balance มาแกะพร้อมกัน ไปลอง test วิ่งมาแล้วครับ แล้วก็ซักแล้วก็เก็บใส่กล่องเพื่อมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ชมกันเนาะสีเป็นสีอะไรเอ่ย เป็นสีออกแดงๆเนาะนี่ข้างข้างซ้าย อันนี้ข้างขวา นี่อ่ะให้ทุกคนได้ชมพร้อมกัน สีอะไรสีแดงตัดดำนะครับ เป็นไง สวยไหมนี่คือสีเปิดตัวสีแรกนะครับของ New Balance Rebel V ห้า นะ สวยไหมทุกคน อ่ะ ให้ดูกัน เดี๋ยวเราคุยข้างไหนคุยข้างขวานะครับ เดี๋ยวข้างซ้ายเราวางไว้แถวนี้ ให้เห็นกันชัดๆอย่างเงี้ยแหละเนาะอ่ะ เห็นนะ โอเค อ่ะ ให้ทุกคนได้ชมกัน นี่ครับ New Balance Fuelcell Rebel V ห้า ครับ ใครใช้ V สี่ อยู่ลองดูว่ามันแตกต่างจากรุ่นเดิมยังไงครับ เห็นไหมเออเป็นไงบ้าง นี่มา generation ที่ ห้า เลยนะครับข้างเท้าด้านในให้ดูกันมาก เห็นไหมมีหลายๆส่วนที่เขาปรับปรุงจาก วี สี่ นะ ที่เขาได้รับคอมเมนต์จากนักวิ่งหลายๆคนเนี่ยว่าในบางจุดเนี่ยมันก็อาจจะมีมีดีกว่าไม่มีเนาะหรือบางจุดที่มันไม่มีก็ดีกว่ามีอะไรเงี้ยครับในในรุ่นของ วี สี่ นะซึ่งซึ่งต้องบอกกับทุกคนแบบตรงไปตรงมาเลยว่า วี สี่ เขาทำได้ดีมาก มันเป็นรองเท้าที่แบบเขาเรียกอะไรน่าจะคุ้มราคาที่สุดแล้วอะสำหรับรองเท้าแนวแบบ Daily Trainer ที่ที่แบบคุณคุณควักเงิน สามพัน สี่พัน อ่ะ คุณก็สามารถซื้อรองเท้าที่แบบทั้งน้ำหนักเบาเป็น Lightweight Daily Trainer ได้คู่นี้คือหนึ่งในนั้นเลย น้ำหนักเขาเบามากจริงๆ เบามากๆ เดี๋ยวเรื่องแรกเรามาดูเรื่อง upper กันก่อน upper ตัวนี้เป็น Phantom Fit นะครับ ผมเห็นมันเขียนไว้อยู่ข้างไหนอ้ออยู่ข้างนี้นี่ เขียนไว้เห็นไหมครับ ซึ่ง upper ชนิดนี้ก็จะไปเหมือนกับในตัว เอส สี่ Elite แล้วก็จะไปเหมือนกับในตัว เอส สี่ Trainer ด้วยเช่นกันนะ ก็ค่อนข้างที่จะให้ตัวไม่เยอะมาก แต่ข้อดีคือในเรื่องของการระบายอากาศ ค่อนข้างที่จะโปร่ง แล้วก็ระบายอากาศได้ดีมาก และที่สำคัญคือช่วงนี้หน้าฝนฝนตกเปียกแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะระบายดีมากๆ เป็นชิ้นเดียวเลยนะครับ upper เป็นตัว Phantom Fit ที่เป็นชิ้นเดียวเลย นี่ ต่อมาตัวเชือกรองเท้าก็เป็นเชือกลักษณะแบนคล้ายๆกับรุ่นเดิมไม่ต่างกัน มีจุดนี่ reflect นะครับ สะท้อนแสงตอนกลางคืนที่อาจจะวิ่งสวนไฟเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น reflect ตรงนี้เนาะ ซึ่งตัวก่อนไม่มีนะ ตัวก่อนไม่มีนะครับ แล้วก็ลิ้นรองเท้า ก็จะเป็นเอ่อมีชั้นบุมาให้ประมาณหนึ่ง ไม่เหมือนกับรุ่นแรกที่มันเป็นเป็นแผ่นเฉยๆนะครับ แล้วก็มีการยึดด้านซ้ายกับด้านขวาไว้ ด้านด้านข้างในเนาะ นี่ลิ้นรองเท้านะครับ เขียนว่าอะไร เขียนว่า Rebel เห็นไหม Fuelcell Rebel นะ นี่ดูข้างในครับ เห็นไหม มันก็จะเขาก็จะเย็บด้านซ้ายด้านขวาไว้นะครับ รุ่นที่แล้วใน heel cup บางมาก คือคือเหมือนกับแค่ครอบตรงตรงข้อเท้าไว้แค่นั้นเองครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยเขามีการแบบบุชั้นมาหนากว่าเดิมเนาะ แล้วก็มีตรงปลายเนี่ยครับ ก็จะมีอันนี้ก็จะเหมือนในบรรดาตระกูล Fast Foam ครับ ที่มันจะยกสูงขึ้นมาหน่อยนึง ก็จะปกป้องบริเวณของข้อเท้าบริเวณของเอ็นร้อยหวายด้านหลังเนาะที่ที่จะค่อนข้างที่จะปกป้องดีกว่าน่าจะรุ่น วี สี่ นะครับ ด้านท้ายมี reflect สะท้อนแสงให้เห็นด้วยนะ upper คล้ายเดิมคล้ายเดิมเลย ไม่ต่างจากเดิมมากก็จะมีแค่ตัวชั้นบุเนี่ยที่มีเพิ่มเติมจากรุ่นที่แล้วมานะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการรองรับที่ดีขึ้นกว่าเดิมเนาะ insole ถอดได้เหมือนเดิม แบนๆเหมือนเดิม อุ้งเท้าเหมือนจะยกขึ้นมา support นิดนึงอ่ะ แต่ก็ไม่เยอะมากครับ ยังคงแบบเรียบอยู่ คนที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มเท้าแบนเนี่ย อาจจะต้องแบบลองนิดนึงอ่ะสำหรับ Rebel เนาะเห็นปะมันมันยกขึ้นมาหน่อยก็จริงอ่ะครับ แต่ว่าผมผมไม่รู้สึกว่ามันมี support บริเวณตรงนี้ด้วย มาดูตัว midsole กันบ้างครับ midsole ตัวนี้เป็น FuelCell เอกลักษณ์ของทาง New Balance อยู่แล้วนะ FuelCell Feeling คือนุ่มนะนุ่ม น้ำหนักเบา แล้วก็ตัวนี้เป็น base ของเอ่อ PEBA ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องความเด้งเนี่ยก็จะบอกว่าไงดีจะบอกว่า Rebel มันไม่ค่อยเด้งสักเท่าไหร่ครับ ถ้าเทียบกับในหลาย ๆ รุ่นของของ New Balance ที่ใช้โฟม FuelCell เนาะ Rebel เนี่ยค่อนข้างที่จะติดนุ่ม แต่ว่าการคืนแรงหรือการเด้งที่หลาย ๆ คนชื่นชอบกันใน Rebel ทำได้ไม่ไม่มากเท่าที่ควร อาจจะมีอยู่แต่ว่าไม่มากครับ นี่อันนี้เป็นโฟมของ FuelCell เนาะโฟมของ FuelCell เนี่ยก็คือส้นเท้าเนี่ยสูง สามสิบห้า มิลนะครับ แล้วก็ตัวหน้าเท้าเนี่ยสูง ยี่สิบเก้า มิล ตัวนี้ drop หก ซึ่งจะสูงขึ้นกว่าตัวที่แล้วอยู่ประมาณ ห้า มิล ตัว วี สี่ เนี่ยต้องบอกคนอย่างนี้ว่าพอพอโฟม FuelCell เนี่ยมันนุ่ม แล้วก็มันเจอความสูงที่มันไม่สูงมากครับ มันเลยกลายเป็นเหมือนอารมณ์มันแบน เวลาวิ่งมันรู้สึกแบบแบนๆ แต่ว่ารองเท้าประเภทนี้ครับ เราอาจจะไม่ต้องการการช่วยส่งแรงหรืออะไรกับเขามากสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันจัดอยู่ในหมวดของรองเท้าเทรนเนอร์หรือรองเท้าซ้อมที่เราต้องใช้แรงในการวิ่งจริง ใช้กำลังขาใช้มัดกล้ามเนื้อของเราวิ่งจริงครับรองเท้าประเภทนี้มันเลยไม่ได้มีอาการที่เป็นส่งแรงนะช่วยในการวิ่งของคุณสักเท่าไหร่ ข้อดีของข้อดีของเท้าคู่นี้คือในเรื่องของตัวน้ำหนักที่ค่อนข้างจะเบามากรองเท้าคู่นี้ของผมเนี่ยไซส์ สิบเอ็ดจุดห้า ยู เอส ยี่สิบเก้าจุดห้า เซนน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัม คือเบามากต้องบอกอย่างนี้นะ ถ้าเทียบเป็นดา Rebel ด้วยกันแล้วเนี่ย Rebel วี สี่ จะเบากว่าคู่นี้หน่อยหนึ่งประมาณแบบ สิบ กรัมอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเนื่องจากตัว support หลายๆส่วนของเท้าคู่นี้เนาะแล้วก็ตัววัสดุเนี่ยที่เขามีมาให้เพิ่มรวมทั้งตัว stack height ของตัว midsole เนี่ยที่เพิ่มขึ้นมา ห้า มิลเนี่ยมันก็เลยทำให้น้ำหนักตัวของตัว วี ห้า เนี่ยจะหนักขึ้นกว่าตัว วี สี่ ประมาณหนึ่ง แต่ยังคงเลยรองเท้า Lightweight Daily Trainer ที่เบามากครับพอคิดดูดิขนาดไซส์ สิบเอ็ดจุดห้า ยังน้ำหนักอยู่ สองร้อยห้าสิบ เลยนะที่จะค่อนข้างที่จะเบามากๆเลยนะ ต่อมาคือส่วนของตัว outsole นะครับ ก็ให้มาเต็มพื้นที่ในส่วนของบริเวณของ forefoot เนาะแล้วก็ในส่วนของส้นเท้าเนี่ยก็จะมีมาให้ สอง ส่วนตรงนี้นะครับ นี่เขียนไว้เลย Rebel มันดูเป็นรองเท้าสายแบบมินิมอลอ่ะ คือคุณไม่รู้จะหยิบรองเท้าคู่ไหนมาใส่วิ่ง คุณหยิบ Rebel เนี่ยครับ คือคือเรื่องของ Rebel ที่ผมพยายามบอกกับหลายๆคน หลายๆคนก็ชื่นชอบนะ หลายๆคนสอบถามมาเยอะครับสำหรับ Rebel ผมบอกกับทุกคนทั้งที่ดูคลิปนี้และดูคลิปก่อนหน้านี้เลยนะ คือ Rebel มันไม่เป็นรองเท้าที่ช่วยคุณวิ่งสักเท่าไหร่ แต่มันเป็นรองเท้าที่คุณสามารถใส่ซ้อมเพื่อซ้อมจริงๆ ซ้อมใช้กำลังขาคุณจริงๆ ซ้อมใช้มัดกล้ามเนื้อของคุณจริงๆครับ ผมว่า Rebel มันจัดอยู่ในส่วนนั้นอ่ะ มันไม่ได้ส่งแรงมากครับ มันไม่ได้เด้งมาก แต่น้ำหนักเขาเบาครับ เบามากๆ มันเลยทำให้คุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของการซ้อม โดยที่คุณอาจจะไม่ต้องมีรองเท้าที่ spoil ในการวิ่งคุณมากนัก นี่คือ Rebel คืองี้บอกก่อน วันนี้เราไปลองวิ่งมาเอ่อยี่สิบโลนะครับ ที่สวนรถไฟวิ่งแบบมี pace แบบเร็วด้วย แล้วก็มี pace แบบช้าด้วยอะไรเงี้ยเพื่อจะลองรองเท้าคู่นี้เนาะตามสเปครองเท้าคู่นี้เนี่ยที่เราอ่านใน Facebook ของทาง New Balance เนี่ยเขาก็บอกว่า เฮ้ยรองเท้าคู่นี้มันเหมาะกับวิ่งห้าโลสิบโล ซึ่งมันจริงนะ มันเหมาะกับวิ่งห้าโลสิบโลจริงๆนะ เพราะว่าความอะไรต่างๆนานาพวกนี้มันไม่ได้มีมาให้รองรับในการวิ่งที่มันไกลกว่านั้น ไกลกว่า ห้าเค หรือ สิบเค ครับ ผมว่า สิบเค เหมาะกับ Rebel แต่วันนี้เราไปวิ่ง ยี่สิบ โลมา เพื่อจะแบบ เอออยากรู้ว่าว่า feeling มันเป็นยังไง แล้วก็ถนนในสวนรถไฟด้วยครับ ที่มันทั้งเปียกจากฝนตกก่อนหน้านี้ด้วยเนาะแล้วก็จากตัวถนนที่เป็นยางมะตอยเองที่มันมีความนุ่มมากๆเนี่ย เราเราเลยรู้สึกอะไรกับรองเท้าคู่นี้บ้างเนี่ย ก็เลยไปลองมาเต็มที่เลย ยี่สิบ โลนะสำหรับ Rebel กับการลองวิ่งครั้งแรกด้วยเนาะคืองี้บอกแบบ feeling ล้วนๆเนาะส่วนเรื่องสเปคเรื่องตัวชั้นโฟมหรือเรื่องอะไรเนี่ยว่ากันอีกทีนะครับรองเท้าคู่นี้มันเป็นรองเท้าซ้อม ไม่ช่วยไม่มีอะไรช่วยเรื่องแค่เรื่องของความนุ่มของตัว FuelCell กับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของน้ำหนักเบาสองเรื่องที่ผมรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ Rebel v5 แล้ว วี สี่ ด้วยเป็น คุณจะอาจจะต้องลงตรงจุดที่มันจะ take ตัวออกไปหรือ transition ในการวิ่งของคุณนะครับ อาจจะต้องลงให้มันตรงจุด ลงส้นเท้าตัวที่แล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ามันแบนๆไปหน่อยนะเรื่องจาก stack height เขาไม่ได้สูงมาก ตัวนี้ สามสิบห้า ใช่ไหมตัวตัวที่แล้วนะแค่ สามสิบเองคือบางมาก และที่สำคัญคือโฟม FuelCell ที่อยู่ในตัว วี สี่ เนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มและจมเลย พอ stack height มันเตี้ยปุ๊บอะความนุ่มมันจมมันกลายเป็นเวลาเราวิ่งอะผมชอบพูดเสมอว่ามันเหมือนเราวิ่งแล้วมันแบนติดพื้นตลอดเวลา ตัวนี้เลยปรับ stack height ให้มันสูงขึ้น มันเลยความรู้สึกมันเลย มีอาการนุ่มแล้วเด้งขึ้นมานิดนึงจากโฟมที่มันสูงขึ้นนะครับ แต่คำถามคือ เฮ้ย เด้งขนาดไหน รองเท้าคู่ไหนที่คุณลองแล้วมันเด้งอ่ะคู่นี้มันไม่เด้งขนาดนั้นครับ FuelCell ไม่ได้มีความเด้งขนาดนั้น ถึงแม้ stack height จะสูงขึ้นจากตัว วี สี่ ก็ตามนะอันนี้คือเรื่องแรกนะครับ แต่สิ่งที่แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าน่าจะเป็นจุดเด่นของรองเท้าคู่นี้คือเรื่องของน้ำหนักเบา พอน้ำหนักเบาเนี่ยเวลาเราใส่ซ้อมเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราวิ่งมาสิบโลวิ่งมาสิบห้าโลเลยรองเท้ามันไม่เป็นภาระครับ น้ำหนักสองร้อยห้าสิบกลางๆในไซส์ผม สิบเอ็ดจุดห้า ยู เอส ผมมองว่าผมไม่มีความรู้สึกว่ารองเท้ามันหน่วงเท้าหรือดูดแรงเลย ตลอดระยะการซ้อมในวันนี้ ยี่สิบ โล รองเท้าคู่นี้โอเคโอเคมากเลยในเรื่องของน้ำหนักเบา กับอีกเรื่องหนึ่งหลายๆคนบอกว่าพอเขาปรับในเรื่องของตัว stack height ที่มันสูงขึ้น และรูปทรงรองเท้าที่ถ้าใครจำได้ตอน วี สี่ เรารู้สึกว่าตรงเนี้ยครับ มันแบนๆติดพื้น ถ้าไปมองรูปเก่าๆดูดีๆตรงนี้จะรู้สึกว่ามันมันเป็นจุดที่โดนพื้นมากกว่าตรงนี้ เออหรือบางคนลงหน้าเท้าก็ว่ากันไปนะ แต่รองเท้าคู่นี้เขาบอกว่ามันมีความเป็น rocker ในการที่ปลายมันเชิดแบบนี้ครับ แล้วก็ข้างท้ายมันเชิดแบบนี้ครับ เนี่ย มันมีความเป็น rocker อยู่นิดหน่อย แต่ผมไม่รู้สึกนะในการวิ่งวิ่งรอบนี้ผมไม่รู้สึกนะ อาจจะอยู่ที่เรื่องของการลงเท้าของตัวเองด้วยครับ ในจุดนี้มันเลยอาจจะทำให้รองเท้าคู่นี้หนึ่งคือไม่เป็นภาระกับการวิ่งของคุณ กับเรื่องที่สองคือเรื่องของตัว rocker ที่อาจจะช่วยกลิ้ง ถ้าคุณลงเท้าตรงจังหวะแล้วคุณยกส่งตลอดเวลา transition ในการวิ่งของคุณเนี่ยอาจจะช่วยกลิ้งและช่วยเบาแรงของคุณนะและช่วยเบาแรงของคุณด้วยก็ได้ครับสองจุดนี้น่าจะเด่นชัดที่สุดในการที่เราไปลองวิ่งมาในครั้งนี้ ตัวชั้นโฟม FuelCell ที่อยู่ในตัวนี้มัน firm ขึ้นกว่าในตัว วี สี่ แต่ไม่ได้ firm ระดับ เอส ซี Trainer หรือไม่ได้ firm ระดับ เอส ซี Elite นะ อันนั้นโอ้โหแน่นและ firm กว่า FuelCell ที่อยู่ตัวนี้เยอะนะครับ แต่ว่าเทียบกับตัว วี สี่ เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวชั้นโฟมที่เป็น FuelCell ในตัว วี ห้า เนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นและ firm ขึ้นกว่าตัว วี สี่ เราไปลองวิ่งครั้งแรก ถึงแม้จะลองระยะ ยี่สิบ กิโลเมตรก็ตามมันยังไม่พ้นช่วงเวลา run-in เลยครับ เพราะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องลองวิ่งไปอีกสักระยะหนึ่งครับว่าตัวชั้นโฟมเนี่ยพอมันถูกวิ่งไปเรื่อยๆ ตัวชั้นโฟมของ FuelCell ในตัว วี ห้า เนี่ยมันจะนุ่มแล้วจมเหมือนในตัว วี สี่ หรือเปล่า โดยสรุปนะรองเท้าคู่นี้ New Balance Rebel v5 นะครับ ผมว่าใครก็ตามที่กำลังหารองเท้าแนว Daily Trainer ที่ไม่อยากได้น้ำหนักมากๆ เดี๋ยวนี้รองเท้า Daily Trainer หลายๆแบรนด์เนาะสามร้อยบวก อ่ะหนึ่งศูนย์แปดศูนย์แบรนด์เดียวกับ New Balance เนี่ยก็ สามร้อยสามสิบ ในไซส์ผม สิบเอ็ดจุดห้า ยู เอส เอส ซี Trainer มีแผ่นคาร์บอนก็ สามร้อย สามร้อย กว่า สามร้อยสิบห้า นะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะแต่ Rebel ครับ รองเท้า Trail Trainer ไม่มีแผ่นคาร์บอนมีโฟม FuelCell โฟมตัวท็อปของฝั่งของ New Balance ที่มีความนุ่มมีความเด้ง น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่อนข้างที่จะโอเคมาก กับการที่คุณจะหาซื้อรองเท้าแนวเนี้ย แล้วมาเป็นรองเท้า Trail Trainer ที่คุณสามารถใส่ได้ทุกวันใส่เมื่อไหร่ก็ได้ หรือคุณนึกอะไรไม่ออกครับ คุณหยิบ Rebel ไปใส่เนี่ยผมมองว่า Rebel มันอยู่ตรงจุดตรงนั้นนะครับ ที่มันใส่ง่ายใส่สบายขึ้น หลายๆคนเนี่ยชอบมีปัญหากันในตัว วี สี่ แล้วคอมเมนต์มาหาผมบ่อยมากคือเรื่องของการ support บริเวณข้อเท้าตรงนี้ครับ ไม่ล็อกข้อเท้าบ้างนะหลุดส้นบ้างหรืออะไรต่างๆบ้าง ข้อเท้าไม่ค่อยจะ support ผมมองว่าในตัว วี ห้า เนี่ยเขาอัปเกรดในส่วนนี้มาค่อนข้างที่จะดีขึ้นกว่าตัว วี สี่ เยอะเลยครับ อยากให้ลอง เรามาคุยกันเรื่องราคาบ้างดีกว่า ราคารองเท้าคู่นี้เท่าเดิมกับตัวตัว วี สี่ เลยนะ คุณสามารถซื้อรองเท้าคู่นี้ได้เนี่ยในช็อปของทาง New Balance นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาตอนเปิดวางขายเนี่ยเขาจะวางขายอยู่ที่ One Bangkok นะครับ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งคือที่ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สาขาของทาง New Balance เนี่ยไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ แต่พวกเราเป็นนักวิ่งขาช็อปกันอยู่นะครับ เราก็จะมีตัวแทนจำหน่ายที่ถูกต้องของทาง New Balance เนี่ยมากมายเลยทั้งในแอปส้มเองก็ตาม หรือว่าในในเว็บไซต์ก็ตามเนี่ยที่ถูกต้องจริงๆเนาะคุณก็จะมาหาซื้อรองเท้าคู่นี้ได้ในวันโปรโมชั่นนะ ตีไปเลยลดพันหนึ่งกลมๆนะคุณก็อาจจะหาซื้อรองเท้าคู่นี้ได้ในราคาที่ สี่พัน กว่าบาทนี่เองครับ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ร้าน Run to Paradise นะครับ หรือ Super Sport เองก็ตาม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของรองเท้าคู่นี้นะไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆที่สนใจที่ดูคลิปนี้อยู่และสนใจเนี่ยก็สามารถหาซื้อรองเท้าคู่นี้ได้ ในราคาที่ย่อมเยา นะมีคุ้มมีโปรโมชั่นลดราคาด้วยเช่นกันเนาะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรองเท้าคู่นี้ครับ New Balance Fuelcell Rebel v5 เพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้นะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกับเราได้ แล้วก็ทุกคำถามที่เพื่อนๆถามเข้ามาเนี่ยก็จะมีประโยชน์มากสำหรับหลายคนที่ดูคลิปนี้อยู่ แล้วกำลังสนใจรองเท้าคู่นี้เนาะสามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกด subscribe ให้ช่องเราด้วยวิ่งไงอ้วน ทั้งช่องทางแฟนเพจ Facebook ช่องทาง Youtube ช่องทาง TikTok ทั้งหมดใช้ชื่อ account เดียวกันวิ่งไงอ้วน อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามเราด้วยนะครับ วันนี้มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปหน้าจะเป็นคู่ไหนที่เราจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันคอยติดตามชม วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ